ถ้ามาแต่พุงคือกูค่ะ <laughs> เอาเหรอ
ทำไมเกิดใกล้บอสขนาดนี้งง
เลิกหาบูลลี่ฉันจะบูลลี่
นี่ฉันอยากเกิดใกล้เธอมากนักแหละหล่อน
แล้วชุดแบบสีสันทั้งคู่เลย
แล้วฉันอยู่ใครฉันอยู่กับมาคิน
แต่เนียนนะเนียนยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
<coughs>
แต่เนียน ลินลินพี่ฮิวหน่อยเอ้ยทีเค
ลิฟ
ลินคาราโอเกะ
ฮิวหน่อยดิ
อุ้ยใครทำเสียง เอ วี คะตรงนี้
ฉันเองค่ะอ้าวชิบหายแล้วมาปะนะ
เออเออ ไม่มาหรอกแม่
โลแมวมองไหมแมวนี้
ไม่มองไม่มองไม่มอง
เนี่ยกูเชื่อคุณภาพแมวของทีเคเท่านั้นเพราะจะบอกเลยอีเบอร์ไม่บอกค่ะ
แมวไม่มอง
เมื่อก็บอกว่ามาแล้วไง
ไม่พอ
เออ
มาแล้วตอนแบบชิดชิดตูดไปแล้วอะ
พอแมว ไม่มึงนน น้องน้องนนอะด่ากูชิบหายไวชอบอะไรกูกูชอบตกใจกับแมวไงมึงนึกออกปะ พอแมวดุ้งปุ๊บกูกูจะบอกเลยว่าแมวมอง
วายอีเบิร์กโดน ด่า
และนนและนนก็ด่า
มืดอะมองไม่เห็นอะ
มันยังไม่มาเลย
ไม่ สิเขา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 แงะ
จิ้นไปจิ้นมาเป็นผัวเมียกันจบว้าย
วาย
เออระวังได้กันเองนะคะดุยดุย
รู้ด้วยกับใครอ่ะ
ดุยดุยกับบาร์ ดุยดุยกับไม้ ดุยดุยกับใคร
แม่เครื่องหายไปไหนหมดวะ แม่เห็นปะ
<laughs> นี่ไง ตรงเนินตรงเนิน
อ๋อ
แม่ตรงนิตยามาเร็ว
โหล
ใช่นิตยา
ว่าเขามาปะ ไปช่วยเมิร์กหน่อยไหม
ได้เดี๋ยวหนูวิ่งไปช่วยแป๊บนึงไปอุ้ยน้องน้องเขากระทืบ อีบอสหัวฟูนั้นมาแล้วมึง
ไปหาสองคนอ่ะ ที่ชอบมันเลย
โอเคกำลังวิ่งไปพร้อม
อีบอสเขาไล่กูค่ะ เขาเจอกู
กูไปช่วยเมิร์กมา
ฉันมาช่วยแล้ว
เพื่อนรัก
พี่ท็อปฝากแตะเครื่องข้างหลังให้หน่อย
ไม่ค่ะ
ในคอกอ่ะในเมสอะแต่ผมไม่หิวเอง
โอเคเมนี้นะ
เออ
อุ้ยโทเทมไฟค่ะคุณพี่คุณ
อ้ายตัวไฟอยู่ตรงนั้นตัวไฟอยู่ตรงบ้านเล็กช่วยด้วยอยู่ตรงเมบ้านเล็ก
แต่มันไม่แต่มันไม่แต่มันไม่มีโทเทมเครื่องนะ
เดี๋ยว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 บอสบอสมันไม่มีโทเทมเครื่องนะ
อุ้ยตายห่าแล้ว
หยุดหยุด
หยุดแล้วค่ะหยุดแล้วค่ะฉันหยุดแล้วเมื่อกี้ทีเคก็เจอโทเทมไฟใช่ปะแสดงว่าไอ้นี่แน่เลย
หยุดการกระทำที่เป็นบาป ตรงบ้านเล็ก
ไอ้โทเทมไฟสองอัน
คือที่ดินผีสิง ที่ดินผีสิง
หลงไปตี ไม่หลงแล้วไล่กุย
เขาจอยอยู่นะ
ว้าย
จอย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 
เอ็นเอนจอยสุดละ
เป็นจอย
ช่วยด้วย ฉันอยู่ฉันอยู่รถแตก
have fun ค่ะ have fun วิข้างหลังเรานี่เอง
ไม่ค่ะอยู่ตรงบูน
อุ้ยด้านเขาหัวฟูไปตรงบูนแล้ว
ต้องไปปั่นฝั่งโน้นแล้วอ่ะ
ใช่เราต้องไปปั่นฝั่งบ้านเล็ก
ค่ะ รับทราบรับทราบ
ปั่นตรงกลางดีกว่าเมืองปั่นตรงกลางดีกว่าเนี่ย
กระทืบบูนกระทืบบูน
เนินบ้านเล็กเนี่ย ที่
อ้ายเจอกูอีกแล้ว
เดินช่วงมาเมื่อกี้
ก็ลงไปเลยค่ะเชิญ กระทืบไม้เดี๋ยวนี้มึงต้องกระทืบไม้ใช่ค่ะมึงต้องหยุด ปัดรัดขึ้นแล้วเบิ้ง
เขาตามหามึงไปแล้วบ้านใหญ่เขาอยู่บ้านใหญ่
อีบอสช่วยด้วย
มึงกูอยู่ไกลกับมึงมากแบบ
เขาไล่กูไม่หยุดเลย
ไกล แม่เซ็ตทุกไม้ไปเลย
กูลงเบสแน่กระเทยกระเทยลงเบส
ให้ให้เลยให้ให้ทุกไม้เลยแบบอนุญาต
กระเทยลงเบสกระเทยเผาว้าว ไม่ค่ะ
มีอีกสองเครื่องตรงบ้านใหญ่เลยเอ้ยบ้านเล็กเลย
มีโทเทมไฟตรงนี้อันหนึ่ง
ปันใครเอ่ยงง
อุ้ยใครเขาทำอะไรอ่ะ
หลุดแล้วหลุดแล้วไปบ้านเล็ก
เขาอยู่รอบบ้านเล็กอ่ะ
แม่ตัวเทมไฟกี่อันเนี่ยอย่าเพิ่งแกะนะ
มี
สองสอง
ไม่ต้องแกะ
สองอัน
อย่าแกะอย่าแกะอย่าแกะ
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยทิ้งไปเลย
อุ้ยเจอใครอ่ะ
ไม่เจอ มันกลับไปหาดีเคแล้ว
แม่หนูอยู่ตรงนี้
โอเคฉันรอด อุ้ย
อย่าเพิ่ง
มันเดินกลับ
พวกเรา
รอดสิให้มันเห็นนิดนึง
ไปบ้านสารภูมิ
พวกเราเลิศอยู่นะดูดีรอดได้ไงวะ
โอ๊ยอีบอสฮิวให้กูหน่อยอีบอสฮิวให้กูหน่อยตรงนี้ค่ะ
ฮะไหนมึง
หันหน้ามาค่ะ
อ๋อเห็นอ๋ออ๋อโอเคค่ะกระเทย
มันเฟด
เห็นคนผิวสีหรือยัง
กระเทยเธอมันตรงนั้นมันไม่ไม่ไม่ปลอดภัยตรงนั้นมันเห็นเออ
อ่ะตรงนี้ตรงนี้
มันมันอยู่รถแท็กเตอร์สีเหลือง
สวย เราอยู่เฉยเราอยู่เฉยเราอย่าวิ่ง
<laughs> ยิงยิงนี่ยิงนี่
แล้ว
โอ้ย
แม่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 มันเห็นเห็นหัวแม่หัวแม่ฟู
ไอ้ดอกไอ้ดอกร้อนได้ไงวะ
ช่วยเราจะช่วยดีปะเราจะช่วยดีปะ
มันเป็นล้อรถ
แม่มันไล่
เฮ้ยเขารอด
มันคือล้อรถ
แปลกๆ
เขารอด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 อย่าออกไปแม่อย่าออกไป
พี่เท้าจับเครื่องจับเครื่องพี่เท้าจับเครื่องพี่เท้าจับเครื่องเขาไปไกลๆแล้วเขาไปไกลแล้ว
โอเค
แมวมอง
มากลับมากลับมากลับมาแอบแอบแอบอีเข้าไปนี่เข้าไปนี่
อ๋อ เขาเห็นเขาเห็นเขาเห็นมาว้ายอยู่ตรงนี้กันหมดเลยอี
ไม่เห็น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  เล่นต้นแอบอี
อยู่ใกล้เมอร์เวอร์
อีบอสกระเป๋ามึงโผล่อีบอสเอาเข้ามา
มาแล้วมาแล้ว
โอ๊ย
ทีเคอย่าเบียดกู
เฮ้ยไม่เห็นจริงเหรอฮัลโหล ไม่เห็นจริงเหรอเขาไปบ้านใหญ่เขาไปบ้านใหญ่พี่ท็อปพี่ท็อปจับเครื่องจับเครื่องจับเครื่อง
ลุมลุม ลุมลุมลุม
ลุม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 ปั่นได้กี่คนสอง
คนปั่นเครื่องข้างหลังเลยปั่นเครื่องข้างหลังเลยบอสทีเค
เอาปัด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 
โอเคโอเคเราเราไปข้างหลัง
ไม่เป็นไรแม่บุญไปก่อนให้มันให้มันให้มันหยุดสตันแป๊บหนึ่ง
แม่เขามา
ยังยังแมวไม่มองแมวไม่มองแมวไม่มอง
วิชานินจาสาวแห่งคิริงาคุเระ วิชานินจาสาวแห่งคิริงา
มองยัง
บอกแล้วบอกแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอีบอส
คุเระจ้า วิชาพรางตัว
แม่หนูอยู่ในตู้ อยู่ในตู้ข้างๆข้างหลังอ่ะ
มันไม่เห็นกู
เผื่อมึงวิ่งนะเผื่อมึงวิ่งกูอยู่กูอยู่ในตู้
กูปัดต่อปัดต่อมันอยู่มันอยู่บ้านเล็กแล้วอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
อยู่กับเมอร์อยู่กับเมอร์
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันบูนไปเลยบูนไปเลย
มาล้อไปกับบูที่
เขาไปหาเครื่องพี่ท็อปเขาหาเครื่องพี่ท็อป
มันไม่ไล่อ่ะ
เออน้องเขาไม่ไล่เขาทำอะไรอ่ะ
เอาไม่โป๊ะโป๊ะแล้วก็เลยโป๊ะ
พี่เราพาไปพี่เราพาไป
เฮ้ยไม่รู้สิว่าอยู่ว่าบูนอยู่แถวนั้นน่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่มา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 
เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นเลยทีเค เดี๋ยวเราไปฝั่ง
มันไล่เมอร์
ไม่มาไม่มาไม่มาเครื่องใกล้เสร็จแล้วเครื่องใกล้เสร็จแล้วไปที่ประตูไปที่ประตูเร็ว
ไม่ไม่
ไม่ไม่เหลือสองเครื่องเหลือสองเครื่องทีเค
เราเลือกสองเครื่อง
เอาเหรอเอา อีบอยเข้ามาเข้ามาเครื่องนี้ว้าว
ทีเค
ฉันซ่อม
ลงไปเลย
ว้ายไม่ใช่คนมาทางนี้มีคนลากมาค่ะ
ตรงแท็กเตอร์
เฟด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 หลอก วิ่งวิ่งป่วนวิ่งป่วนรอยเท้าวิ่งป่วนรอยเท้าวิ่งป่วนรอยเท้า เมิร์กเขาเขาเขาเข้าไปในบ้านเล็ก
แม่เขา เห็นว้ายทีเค
ไล่กูเหรออ้าวอย่าออกไป
มีเข้า
Hello.
ไอ้เมิร์กเขาอยู่ตรงนั้นอ้าวกูรอกูกูรอมาหาผีทำไมล่ะกูมาหาผีทำไม
มีเข้าตู้ มีเข้าตู้
ไปฝั่งนู้นแล้ว
เฮียมาก
เวอร์
ไปฝั่งนู้นแล้ว
ตรงบูนมีอีกเครื่องหนึ่งนะบูนบ้านใหญ่
อุ้ยทีเคจะตายนี่ตายยัง
ยัง
อ๋อโอเคไปแล้ว
ดีก็ยังไม่โดนแขวน
ไม่โดนค่ะ
นี่มันไม่ได้ออกจากตู้เลย
What the fuck
ไม่ไล่ค่ะหลง
ไหนอะพี่ท็อป
นี่ไงเนี่ยนี่ไงเนี่ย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 บอส
อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก อ้าว
เอาอี
นี่ไงเนี่ย
มันมืดอะในจอบอลมองไม่เห็น
เวน มันเห็นได้ไงอ่ะ
ทำไมเป็นรูอ่ะ
อ้าว
ฉันจะแกล้งฮิวแตกหนึ่งที
เขายังหัวเขายังหัวฟูอยู่บ้านเล็กอยู่เลยอะ
บ้านเล็กยังอยู่บ้านเล็กอยู่เลย
อะเดี๋ยวฮิวฮิวแป๊บนึงฉันมีฉันมีโบโลแป๊บนึงนะ
สักครู่สักครู่หนึ่ง ทีเคไปหามึง
ว้ายมาหากูค่ะช่วยด้วย
บล็อกก่อนหนึ่งที
พี่ท็อปพี่ท็อปอีขอ
บอส
ทีเคไป
เข้าอุ้ยกูหายเจ็บไปเลยค่ะโนวันหรือเปล่าว้าย
ว้า กูกู
กูเขาเอากูเขาโกรธกูเขาไม่เอาเขาไม่เอาคนอื่นเลย
เดี๋ยวไปช่วยมาก่อน
เมิร์กใช่เมิร์กเดี๋ยวน้องเปิดประตูตรง
Surprise, motherfucker.
เกมเลิก
แสดงว่าโนวันโนวันอันเดียวกับที่ดินนะดิ
ไปหาแกเร็วหาแกเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจำได้ว่าตรงบ้านเล็กมีอันหนึ่งปะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ก็มีอันนึงเหมือนกันไฟ
ขอ
มันไปทางไหนพี่เค
เฝ้าเฝ้าเฝ้าอยู่เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่
มาหาเมิร์ก
เฮ้ยเฟดเฟดเฟด
มาหาเมิร์ฟ
เฟดไปไหนไม่รู้
ตรงนี้นะพี่เค
เฟดไปไหนไม่รู้
เปิดตรงนี้อยู่
โอ้ยไปหาไปหาใครก็ไม่รู้
พี่ท็อปมันเฟดไปที่ประตูเฟดไปที่ประตูดึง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 อีบอสเปิดเลยอีบอสเปิดเลย
เปิดแล้วมามามาเลยมาเลย
ไปเร็ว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 
ไปไปไปทุบต้นความตายแล้วเสียสละ
ประตูไหนอะ
ประตูซ้าย
พี่ท็อปประตูอยู่นี่
ฝั่งบ้านใหญ่บ้านใหญ่
โอเคบ้านใหญ่
หันเข้าบ้านใหญ่เลี้ยวซ้าย
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านใหญ่ตรงรถเหลืองรถเหลือง
ไหนเขาไม่ใหญ่เลี้ยวซ้าย
มันเฟดมาทางนี้กูไม่รอดช่วยกูด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
ตรงบุ๊กโอเค
ตายแล้วกูกูตาย
ด้วย ช่วยด้วย อ้าว
โอ้ย
กูเหรอ
ใช่
โอ้ย
พี่ท็อปอยู่ไหนเฉียดมากไหมเอ้ยอะไรไหมไปเลยนะเมิร์ก ไว้
ใช่เกือบ
เฉียดหลังไปเลยอะเฉียวแบบปิ้ว
ยอมสู้ๆนะ
เราจะสู้นะ
แอบมองอุ้ยมันเห็น
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เห็นตามหลังมาแล้วไม่มองไม่มองไม่มองวิ่งไวขึ้น
พี่ท็อป พี่ท็อปเร็ว
ไม่มองจะวิ่งไวขึ้นไม่มองจะวิ่งไวขึ้น
เร็ว อ้าว